ยูรีมานี่ยูรี
ดูนี่ดิเอิญหาตัวงานกูมูมันเป็นซี่แก้มมันเป็นไซนี่
จับสูตรได้ไหม
อุ้ยมันนี่คือปนลนปนบุญเนี่ยพอดีเราไปใส่อันโปสเตอร์ไม่น้ำ ตั้งต้น
คึมคึมเข้มเข้ม
โมโห
เออป้ากางเกง
มึงแย่งผัวเออแม่กูมึงแย่งเมียกู
รับบทเป็นหยังวะ
เป็นผู้ชาย
ไม่ใช่รีด
บอกแค่เมื่อชีไทย
ริส
ไทยให้ยังนี่
พูดไทยเหรอ
บริษัทอะไรทำให้เห็นเมียเลย
พูดอีสาน
เตรียมมาเด้อ รอบหน้ามีสายแล้วรอบนี้ใช่อย่างนี้อยู่
ถ้าหัน
จะเป็นใครกูเสียอยู่
เพิ่นว่าไปเบิ้งโอลิแฟนจิ้มลิงเลยครับกดเขาลิงเลย
สถานะของเราตอนนี้หน้าที่น้องไอ้ายก่อนหน้าที่ไอ้ายคืออีหยังฉันที่สุดเขาคิดตามเลย
ไอ้คือหยัง
ซอยบอกไอ้ายแน่ เว้าให้ฟังได้ บอก
สวัสดิ์ชายเมืองสิงห์
เมียพี่มีชู้
ร้องกันนะ
บอกให้ ชาวบ้านรู้หรือเปล่าเอาดอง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  ไปอยู่ที่ไป
ไปมาวันนี้วันนี้ไอ้ไทย
เอาไว้บนหลังนั่นเออ เอาไปอะไรต้องท้ายเอากล่องเดียวกันหมด มันสีภาพรุด
โหมันจะภาพหลุด
มันจะสีรุด
พูดถอยไปอีกถอยไปอีกเพราะว่าอยู่จุดแดงพอดีเออ
เบียดเบียดกล่องเขาก่อน
มือผมถือแม่งกึดดึงอยู่แล้วแต่ว่าผมหมุนกลับอะเด้
วิดีโอเหรอ
สอง โอเค
มันสั่นมันสั่นครับกางเกงมันสั่น
หันข้าง มองไปมองไป
ป๊าด
นิดนึง
วานสิไปเตะบอลพี่น้อง
ดีดี แล้วหันหน้ามา ดี
อย่าแยงอย่ายิ้มหยัง
เวียนหน้าไปทางบอส
มองบอสมองบอสมองบอส
มองบอส ดี
ดี
ยิ้มแย้มยิ้มตาคือบ่มี
ย่ำยิ้มละเงียกติ้งงึกงึก งึกงึกไปฮอดอีหา
เราจะภาพนี้มันเป็นยังไง
เร็วเร็ว
พี่น้องซื้อบัตรจองตั๋วเด้อห้องแสดงจริงแล้ววันนี้วันที่16เราแสดง19วันจริงนะครับ อนาคตแบบนี้แน่นอน
อย่าลืมอย่าลืม
ครับเปลี่ยนท่าเลย
เปลี่ยนท่าเลย
จิ้มลิงก์เปลี่ยนหา เออ
เศร้า เศร้าแม่นะแม่ไว้กลับบ้าน
แต่บอสเรายืนอยู่หน้าเซตเศร้าได้
โอเคโอเค
เศร้ากันลงเศร้า
เออหลบก่อนเดี๋ยวเขาเป็น
เศร้ามองหานิดหน่อยมองนิดหน่อยมองเออ
เอามือขึ้นมานิดนึง
เศร้า หัวไปเลย
เห็นว่าอยากนิดหน่อยหน่อยไอ้เสามัน
โอเค
เศร้าเศร้าโอ้ยคนไหนเศร้า
เศร้าอยู่เศร้าอยู่มีเศร้าอยู่ ทันอยู่
นี่พี่ยาพี่ยา
ดูแฟนกันนะยัง จะเปิดเสียง มาใครต่อไป
มาใครต่อไปครับ
พี่
นายห้างน้อยหลับแล้วครับนายห้าง นายห้างหลับแล้วมาผู้ใดเด้อ ทายกวาดเลยไปแล้ว ไอ้ร่องเท่าไปใส่บ่มีบ่
ใช่ เอาใครยืมไป
ไปเอาร่องเท่าครับ ไม่ให้เห็นร่องเท่าปะ เอาขาดล่ะ
อันนี้รับบทอะไรนี่ เด็กชายเดชอุ้ย สุด
เกาหลีมาก เอ
สุด
หล่อมาก
ขนขาเซ็กเซ็กซี่มาก
หล่อมากว้าย
ไอ้เกาเกาหลกมาก
ตายละโอ้ย ตายละตายละตายละ
น้ำเดินมา
ดี
ไฟเอเทศเป็นผมไปซื้อแล้วเอเทศมัน
นี่ยิ้มกระชากใจ
น้ำเดินมากหน้าจอบอกว่าน้ำเดินเวอร์
ขอมองมาทางบอสหน่อย
เออ
ว่าได้บีบยากเลย
ดี ดี
ไม่หล่อเท่ากับ อ๋อ
ดี
น้องกับอะไรนะ
ว้ายหล่อมาก
แล้วกล้องหล่อมาก
ไหนก็หล่อ
ดี
หล่อแบบเปลืองเมมมาก
เศร้าหรือยังเศร้าหรือยัง
เศร้าหน่อย
เศร้าหรือยังเศร้า
มีบ้านมีบทบ้านเลยนะขอบ้านขอบ้านขอบ้าน
บอกว่าเพิ่นบอกเศร้าเพิ่นบอกเศร้า
เศร้าหรือยัง
เศร้า
เศร้าเศร้าเศร้าก็สองสามรูปแล้วบอสบอกว่าขอบทคนบ้าด้วย
ไม่ได้ขอข่าวบทจริง
เจนี่ต่อไปนะ
คนบ้า
พี่เจนี่
รอเฮียง บทคนบ้าแบบนี้
เป็นคนนี้บอกว่า
บ้าบ้าเล่นตาเล่นอะไร แล้วต่อ
เออนี่เราคนบอกฉันตอนนั้นอ่ะ
โดดโดดโดด เออ ได้เสยป่ะ ชัตเตอร์มันเร็ว
ขนาดบอกคนบ้าแล้วยังบอก
ขอบคุณครับ
ได้อยู่นะ
ไปกล้องนะ
มากล้องมา
ไม่บอกมี
โอ้
ชีวิตต่างกว่ายังบอก
เออเอา
อยากโดด
อยากโดดป่ะ
โอ้ยแต่รู้สองสาม
เสือใบไหมนี่
ดี
เปียงก็แล้ว
โดดกันนะโดด
โดด
โดด
ขี้ไม่ไหมขี้ไม่ขี้ไม่กับท่าไอ้ขี้ไม่ขวดไหม
โดดทำไม
โดดโดดระวังนะ
โดดเออโดดดี
แห้งเออเออ
สองสาม โอเค
พอแล้วไปค่ะ ทีนี้บายค่ะ
ๆเกิน
โดนไม่ได้
ได้เลย
เหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ใครเป็นบทบาทไหนดูเลยนะครับทำถึงทุก EP เลยเอาบอก
เขาบ้านเดี๋ยวบอกครับว่าไปเป็นอย่างแต่ว่าเบิ่งจากการแต่งตัวนะครับ
เพิ่ม3 รอบแล้ว
ค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อนนะครับค้างไว้ก่อน
เร็ว
สวย มองไป
มือไปที่ทางแม่น้ำ
ดี
สวย
ตอนนี้คอปเตอร์หาตัวง่ายซีแกมหายากกว่านี้
โอเคหันมองกล้อง
ปีนหัวแล้ว
สวย
แก้มไปถึงหยังอีกบัด ก็เป็นห้อยกัน
โอเคเปลี่ยนท่าได้ครับ
ใช่
เออเลิศ อันนี้มันเต็มตัวนะคะเต็มตัวนะคะ
ตัวนะสองสาม
สวยมากอย่าลืมครับพี่น้อง EP ที่17ครับผมซื้อบัตรจองตั๋วครับพี่น้อง
สุดๆลูกมาน้องแกม
อย่าไปซื้อย่ำไก่หอนงานเด้อ
แม่ลูกแม่
แม่ได้ไหม
ผิดบทหรือเปล่าคะหนู
โอ้เดี๋ยวแม่ลูกพูดกันไหมนี่
ไม่ว่าไม่ว่า
ใช่ใช่เดี๋ยวตอนนี้เลย
เต็มตัวก่อนนะ
อันนี้สดใส เป็นเด็กสดใส้
โอ ย
เอาเลย
เด็กสดใสดีๆก่อน
ดีๆเอาดีๆตั้งใจลูก
อย่าเพิ่งไล่มา
ตั้งใจตั้งใจลูก
โอเค
สดชื่นมาก
สดชื่นรื่นตูด
เอาครึ่งตัวนะครึ่งตัว
เออ
สองสาม
แบบเรียน
กำลังจะ
หันข้างหน่อยข้างมอง
อันนี้อารมณ์ดีนะเอาอารมณ์ดีก่อน
เออแบบจะด่าพี่น่ะมันจะฆ่าพี่อ่ะ
มือบังมือออกมาหน่อยโอเค
มือมันบัง
หนังแบบ หนังตลกแบบ
โอเค
หันคางมานี่หันคางนะ ใส่หันคาง
เออเออนั่นแหละเออ
สีหนามัน
ข้างนู้นไหมชี้ข้าง
เอามือข้างอีกข้างหนึ่งซี่เออสีหนามันทำหนาเบา
ชี้พี่แบบด่าพี่อ่ะ
ขึ้นสูงอีก
อีนี่
ซี่หนา
เอวมานี่
ครับเอว
ข้ามเอว
เฮ็ดหนาใช่มัน
นี่แกขโมยขนมฉันเหรอ
ขโมยขนม
นี่ลีโอปีตู่หมอลำไม่ใช่ฉันเหรอ นี่ลีโอมีแฟนแล้วเหรอ
เออ โอเค
โมโหยังไงเนี่ยอันตัวร้ายยังอะไรอยู่
ไปด้วยกัน
อย่าลืมครับพี่น้อง